สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะนุ่นมารีวิวนะคะ การตรวจโควิดนะคะ ช่วงระหว่างกักตัวที่พัทยานะคะ นุ่นกลับมาจากสวีเดนใช่ไหมแล้วก็กลับมาไทยก็ต้องกักตัวประมาณ สิบสี่ วันนะคะ ซึ่งวันแรกที่เข้าโรงแรมเนี่ยไม่นับค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ประมาณวันที่ ห้า นะคะ ก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ วิธีการเนี่ยรวดเร็วทันใจมากใช้เวลาประมาณ สอง นาทีเท่านั้น รวมเดินลงเดินขึ้นประมาณ ห้า นาที คือทุกอย่างเป็นสัดส่วนมาก ก่อนอื่นพี่พยาบาลจะโทรหานะคะที่ห้อง พอโทรหาแล้วเราก็จะต้องใส่หน้ากากนะคะ ปิดปิดหน้ากากไว้ แล้วก็เอาคีย์การ์ดลงไปด้วยนะคะ มีแค่ สอง อย่างนี้ค่ะ ที่ต้องเอาลงไป พอลงไปถึงเจ้าทุกคนเขาจะบอกว่าให้ลงลิฟต์นะคะ ได้ สอง คนต่อตัว แต่ว่าด้วยความปลอดภัยลงคนเดียวต่อต่อลิฟต์หนึ่งตัวค่ะ พอลงไปปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกทางว่าให้เดินออกไปตรวจข้างนอกอาคารนะคะ ไม่ได้ตรวจข้างในอาคารก็โอเคมาก พอจุดแรกก็จะเช็ควัดอุณหภูมิโดยการยิงเลเซอร์ปัง <laughs> แล้วก็เดินต่อไปไปที่จุดพี่พยาบาลค่ะ จะมีพี่พยาบาลสามคน คนหนึ่งเอกสาร คนหนึ่งเป็นตัวตัวกลางบอกบอกเอกสารแล้วก็ดูการตรวจ และอีกคนหนึ่งจะเป็นคนตรวจนะคะ วิธีการตรวจนะคะ จะตรวจที่ช่องคอแล้วก็ตรงจมูกค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราเนี่ยเงยหน้าขึ้นนะคะ แล้วพี่เขาก็จะเอาสำลีจ้ะค่ะ ที่เป็นก้านยาวๆ อันนี้จะใหญ่นิดนึง แต่ไม่ใหญ่มาก ใส่เข้าไป แล้วก็ควานอยู่ข้างในคอเราอะค่ะ ประมาณห้า ห้าวิ ห้าถึงสิบวิได้ค่ะ กวนๆหน่อยประมาณ ห้า วิละมั้งอืมไม่นานมากนะคะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเงยหน้าอีก แล้วก็สอดสำลีก้านยาวค่ะ แต่อันนี้จะเป็นก้านเล็กๆค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป คือความรู้สึกนุ่นอะเหมือนจากสอดตรงเนี้ย เข้ามาถึงตรงนี้เลยอะเหมือนกับถึงเพดานข้างในเลยนะ อย่างเงี้ยปุ๊บความรู้สึกมันประมาณถึงตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิเหมือนกันไม่เกินนี้นะคะ พี่เขาจะสอดไปเราก็กวนกวนกวนตรงนี้เนี่ยทริคของนุ่นนะให้เพื่อนน่ะหายใจ หายใจออกก่อน โนหายใจเข้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ แล้วก็เว้นพอพอเขายัดเข้าไปเนี่ย ให้เราเนี่ยกั้นหายใจฮึบหนึ่งอะค่ะ จนแบบเราจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่เขาก็จะเอาออกแล้วเราก็จะอึกๆนิดนึง แต่ว่าความเจ็บปวดไม่เจ็บปวดเลยไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนแรกนุ่นก็ตื่นเต้นแบบจะต้องไปตรวจโควิดใช่ไหม แต่คือไวมาก คือใช้เวลาไวมากพอตรวจเสร็จปุ๊บ พี่เขาก็ให้เราปิดปิดปากกลับแล้วก็เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าทริคนิดนึงคือตอนตรวจปากเขาก็ให้เปิดทั้งอันนะคะ แต่พอตรวจจมูกพี่เขาให้เราปิดปาก เพราะว่าถ้าเราเกิดไอหรือจามเนี่ย พวกสารคัดหลั่งมันจะได้ไม่ออกไปเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ความรู้ในการรีวิวของนุ่นวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามนุ่นด้วยนะ เดี๋ยวนุ่นมารีวิวโรงแรมให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ